เอตทัคคะในพระพุทธศาสนา หมวดภิกษุ ตอนที่ 27 พระสุภูติเถระ เอตทัคคะ ในทางอรณวิหารและทักขิเณยยบุคคล พระสุภูติเกิดในวรรณะแพทย์ เป็นบุตรของสุมาณะเศรษฐี ผู้เป็นน้องชายของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ในนครสาวัตถี ท่านเป็นผู้มีลักษณะดี ผิวพรรณผ่องใส สะอาด สวยงาม จึงได้นามว่าสุภูติ ซึ่งถือว่าเป็นมงคลนาม มีความหมายว่า ผู้เกิดดีแล้ว เหตุการณ์ที่ชักนำให้ท่านได้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา ก็เนื่องมาจาก อนาถบิณฑิกะเศรษฐีผู้เป็นลุง ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค ขณะประทับอยู่ณป่าสีตะวัน เมืองราชคฤห์ และได้ฟังพระธรรมเทศนา ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน แล้วกราบทูลอาราธนา พระผู้มีพระภาค เพื่อเสด็จสู่กรุงสาวัตถี เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงรับอาราธนาแล้ว รีบเดินทางกลับมาสู่กรุงสาวัตถี ได้จัดซื้อที่ดิน อันเป็นราชอุทยาน ของเจ้าชายเชตราชกุมาร ด้วยวิธีนำเงินมาวางเรียงให้เต็มพื้นที่ ตามที่ต้องการ ปรากฏว่าอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ต้องใช้เงินถึง27โกฏ จึงได้พื้นที่ พอแก่ความต้องการ จำนวน18กรีส 1 กรีสเท่ากับ125 ศอก และใช้เงินอีกจำนวน27 โกฏสร้างพระคันธกุฎี ที่ประทับสำหรับพระผู้มีพระภาค และเสนาสนะ สำหรับพระสงฆ์สาวก แต่ยังขาดพื้นที่สร้างซุ้มประตูพระอาราม เจ้าชายเชตราชกุมาร จึงขอมอบพื้นที่และจัดสร้างให้ โดยขอให้จารึกพระนามของพระองค์ ไว้ที่ซุ้มประตูพระอารามนั้น ว่าเชตวัน พระอารามนี้จึงได้นามว่าพระเชตวันมหาวิหาร ในวันที่ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี จัดการฉลองพระวิหารเชตวันนั้น ได้กราบทูลอาราธนาพระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ มาเสวยและฉันภัตตาหาร สุภูติกุดุมพีผู้เป็นหลาน ได้ติดตามไปร่วมพิธีช่วยงานนี้ด้วย ครั้นได้เห็นพระฉัพพรรณรังสี ที่เปล่งออกจากพระวรกาย ของพระบรมศาสดา สวยงามเรืองรองไปทั่วบริเวณ ทำให้เกิดศรัทธาเลื่อมใส เมื่อการถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ โดยมีพระพุทธองค์เป็นประมุข เสร็จเรียบร้อยแล้ว พระผู้มีพระภาค ตรัสธรรมกถา อนุโมทนาทาน สุภูติกุดุมพีได้ฟังแล้วยิ่งเกิดศรัทธามากขึ้น จึงกราบทูลขออุปสมบท ในพระธรรมวินัย ครั้นได้อุปสมบทสมความปรารถนาแล้ว ได้ศึกษาพระวินัยปิฎก และพระอภิธรรมปิฎกจนเชี่ยวชาญ จากนั้นได้เรียนพระกรรมฐาน จากพระบรมศาสดา แล้วหลีกออกไป บำเพ็ญสมณธรรม เจริญวิปัสสนากรรมฐานอยู่ในป่า ไม่นานนักก็ได้บรรลุพระอรหัตผล สิ้นกิเลสาสวะ เป็นพระอริยบุคคลชั้นสูงสุด ในพระพุทธศาสนา พระสุภูติเถระ โดยปกติแล้ว มักจะเข้าฌานสมาบัติ เพื่อแสวงหาความสุข อันเกิดจากการสิ้นกิเลส ท่านประกอบด้วยคุณสมบัติสองประการคือ 1. อรณวิหารธรรม ประกอบด้วยเมตตา หรือเป็นอยู่อย่างไม่มีข้าศึก 2. ทักขิไณยบุคคล คือเป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน เพราะท่านมีปฏิปทา นำมาซึ่งความเลื่อมใสแก่ผู้พบเห็น อันเป็นการช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนาทางหนึ่ง แม้แต่พระเจ้าพิมพิสาร เมื่อได้ทรงทราบว่า ท่านเป็นผู้มีปกติเข้าฌาน ที่ประกอบด้วยเมตตาเป็นประจำ ไม่เว้นแม้แต่ในขณะบิณฑบาต ก็ยังแผ่เมตตา ให้แก่ผู้ถวายอาหารบิณฑบาตอย่างทั่วถึง ครั้นเมื่อพระเถระจาริกมาถึงแคว้นมคธ พระเจ้าพิมพิสาร จึงได้อาราธนา ให้ท่านจำพรรษาที่แคว้นมคธ และท่านก็รับอาราธนาตามนั้น แต่เนื่องจากพระเจ้าพิมพิสาร ทรงมีพระราชกิจมาก จึงลืมรับสั่งให้จัดเสนาสนะ สถานที่พักถวายท่าน ดังนั้นเมื่อท่านมาถึงแล้วจึงไม่มีที่พัก ท่านจึงต้องพักกลางแจ้ง ด้วยอำนาจแห่งคุณของท่าน จึงทำให้ดินฟ้าอากาศปรวนแปร ฝนไม่ตกตามฤดูกาล ชาวไร่ชาวนาปลูกพืชผลไม่ได้ผลผลิต ต้องเดือดร้อนไปทั่ว ความทราบถึงพระเจ้าพิมพิสาร ทรงใคร่ครวญทบทวนแล้ว ทราบชัดว่า เพราะพระเถระจำพรรษากลางแจ้ง จึงเป็นเหตุให้ฝนแล้งไปทั่ว ดังนั้นจึงทรงรีบแก้ไข ด้วยการรับสั่งให้สร้างกุฏิถวายท่านโดยด่วน เมื่อกุฏิสำเร็จแล้ว จึงได้อาราธนาท่าน ให้เข้าพักอาศัย อยู่จำพรรษาในกุฏินั้น จากนั้น ฝนก็ตกลงมา ชาวประชาก็พากันดีใจ ปลูกพืชผักผลไม้ ก็ได้ผลผลิตดีตามความต้องการ ความทุกข์ความเดือดร้อนก็หายไป ด้วยเหตุนี้ พระผู้มีพระภาค จึงทรงยกย่องท่านในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในทางอรณวิหารธรรม คือเจริญฌานประกอบด้วยเมตตา และทักขิเณยบุคคล เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน ท่านพระสุภูติเถระ ดำรงอายุสังขาร ช่วยกิจการพระศาสนา สมควรแก่กาลเวลาแล้ว ก็ดับขันธปรินิพพาน